เกิดหากออกมาไป มันเกิดมันสิยุบ
ยังว่า ก็แห้งซั่นเดะ แห้งแล้วซั่นเดะ
เกิดให้จำว่า
บักค่อยครับลอง
นี่ใส่
อืม เนี่ยเนาะ
เนี่ยเบิ่งเนี่ยไปเบิ่ง
คนมีรุ่นเด้อ จะลงดินไว้ก็บ่แน่ดอกว่าเนาะ มันบ่มันบ่เปียกบ่หยังไว้บ่คือบักนาวแหมบักนาวมันเปียกไว้ตลอดเดะ บ่เปียกเขียวอึมครึมตลอด
เอาน้ำหดลงอีก
คันติดก็ ติดก่อน
อืม
ไม่เสียบ่กิน
เราจะหากินหยังมาปลูก
หาดินแบบนี้ขวดเอาดิน
เอาอันนั้นดีกว่า เอาปุ๋ยข้าว ไม่ได้ค่อยจุ่มโดน
อืม รถ